สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ข้างหลังเป็นไง ขอเสียงข้างหลังหน่อยครับ ขอเสียงข้างหลังหน่อยครับ ฝั่งนี้เป็นไงบ้างฝั่งนี้ ยิ้มแรงมาก เห็นลิ้นไก่เลย ดีดีอย่างนี้น่ารักน่ารัก เฮ้ยฝั่งนี้วัยรุ่นก็เยอะนะ ขอเสียงฝั่งนี้หน่อยครับ ตรงกลางก็เยอะอยู่นะ แต่ไม่รู้รุ่นไหนนะครับ เอาขอเสียงตรงกลางหน่อยครับ ขอเสียงตรงกลางหน่อยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ Concert จะเอายังไงนะฮะ ก็เราก็ไม่ค่อยได้เจอกันนานนะ ไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะครับ หลายคนนี่ก็ผมก็ไม่ค่อยได้เห็นในช่วงหลังๆเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าไปเอฟไหนหรือเปล่า ช่วงนี้ดูผมไปก่อนแล้วกัน นะครับ แต่ช่วงแรกๆเนี่ยมาเนี่ยเราต้อง Check เสียงกันหน่อย แต่ว่าเมื่อกี้มันรวมๆไง แต่ผมอยากรู้ว่า คนที่มาเนี่ยรุ่นไหนกันบ้าง เอางี้ดีกว่า อย่าโกหกตัวเองนะครับ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไฟจะ follow ลงไปนะครับ เอาขอเสียง 80 นะครับ 80 ไม่ผมเชื่อว่าไม่มีไงผมเชื่อ <laughs> เอางี้ลดลงมาหน่อยดีกว่าอ่ะ70 70 เฮ้ยแต่ มีอะครับมีอะครับ โอ้สวัสดีครับ ไฟ follow มาที่คุณน้าท่านนี้เลยครับมาสวัสดีครับสวัสดีครับ แต่จริงๆมาจากออสเตรเลียเลยครับ Nice to meet you. ท่านนี้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ From Sydney อ๋อ มาจากซิดนีย์นะครับ อ๋อ เขาอยู่เมืองนอก นะครับ แต่ว่าผมอยู่นอกเมืองนะ คือจริงๆเมื่อกี้เนี่ยผมบอกว่า 70เนี่ยไม่คิดว่าจะมีคนยกนะ จริงก็ <laughs> ครับ อ๋อไม่เป็นไรครับไม่ แต่ขอ ครับ ฟิตอย่างนี้เดี๋ยวต้องลากขึ้นมาเต้นซะหน่อยแล้ว เราเลย นี่ครับเป็นตัวอย่างของคนกล้านะครับลูกผู้หญิงตัวจริง แต่ดีแล้วครับที่ไม่กรี๊ดผมว่าถ้า70เนี่ยถ้ากรี๊ดก็คงจะอยู่อาจจะ หมดไม่อาจจะหมดแรงได้ ครับ อ๋อคนกรุงศรีอยุธยา ผมถามหน่อยแล้วเกี่ยวอะไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอางี้แล้วกันลดลงมาหน่อย50 50 50ครับ เห็นกันอยู่ โอ้โห ตรงนี้ วัยกำลังชะกันนะ30 30ก็ยังเบาอยู่ดีงั้นผมเชื่อว่าอันนี้เยอะสุด18ได้ยินแล้วจะคอแห้งแทนเลย เอาขอเสียงคนน่ารักหน่อยครับคนน่ารักคนน่ารักหน่อย ขอบคุณมากขอบคุณมากยังเหลือเยอะนี่เพิ่งร้องไปเพลงเดียวเสียงแหบเลย เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ เพลงเร็วเนี่ยวันนี้เพลงเร็วเยอะมากนะครับลุกได้นะครับลุกได้นะลุกได้นะครับข้างๆนี้นะครับ ลุกได้แล้วข้างหลังนะครับโยกได้นะพร้อมโยกป่ะครับพร้อมโยกป่ะครับ ใครโยก